สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะกินใส่กรอกนิโก <laughs> อบไปแล้วไปอาบน้ำกลับมาเป็นนิโกปืดเลยพี่น้องตั้งเวลาไว้โดนโพด ใส่กรอกหนังหมูกับใส่กรอกเขาเฮ็ดไว้แช่ตู้เย็นไว้จนลืมข้าวแล้วค่ะ อบไว้แล้วไปอาบน้ำกลับมากลายเป็นนิโกจ้อย บ่เป็นหยังกินคือเก่า พริก รุ่นนี้บ่เคยซื้อกินของแขกจะลองซื้อมากินเบิ่งค่ะ ว่ามันจะเผ็ดขนาดใดนะคะ มาจ้ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง หนึ่งบักอื้อ แซ่บเด้ แซ่บ อืมฮ้อน โอ้ มึงอยู่ในคลิปเขากินโชว์ของของแขก พริกยาวๆจังสิ เผ็ดพี่น้อง ว่ามันเป็นปีแล้ววะ ใส่ไว้ในตู้นี่ ซุ่มใส่กรอกก็ได้ อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ ฝนตกหมดทั้งอาทิตย์ มื้อนี้ครึ้ม ลม สิบกว่าองศา กินขิงสดก็แซ่บแซ่บ คันขายใส้กรอก บ้านเฮาแต่กี้ รสไส้กรอกย่างเนาะ ต้องมีน้ำจิ้มออกหวานๆ แถม ขิงดอง หมูพริกอ่อน บักแตง บ่ก็เป็นกะหล่ำ อืม แซ่บ กินแล้วผายลมอย่างดี แต่ว่ามันยังหน่อย ดองบ่ดองก็แซ่บคือเก่า อืม เผ็ด อืม เผ็ดขิง ใส่กันกับพริก เดี๋ยวนี้กินบ่ค่อยได้หลายปานใด หรือว่า เป็นเราเราคนอ้วนแล้วบัดนี้ กระเพาะเราแคบลง แต่ว่าบักอึ บักอึสวีเดน นึ่งแซ่บแซ่บ นึ่งกินแทนข้าวค่ะ หนาบหลายกันยำบ่ได้นั่งหมูก็ได้ มันสินึบนึบเหนียวเหนียวแซ่บ มีแฟนคลับเป็นมาเม่นไว้ว่า เป็นกินบักอื้อหนึ่งนี่ล่ะ กินอาหารทั่วไปใช่ป่ะ เอาบักอื้อหนึ่งแทนข้าว พอลดน้ำหนักได้เลยเดือนนั้นสี่ห้าโล มันสิแม่นอยู่พี่น้องเพราะว่า กินลงไปแล้วมันอิ่มไว เราเข้าไปอ่านน่ะ เขาเขียนไว้ว่า ฟักทอง ลดความอ้วน เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานความดันนะคะ แล้วก็ ไขมัน มันมีกากใยไฟเบอร์สูง และการ ลดน้ำตาล ลดไขมันเอียงต่างๆนะคะ ไม่น่าก็เพิ่งไปอ่านพ่อก็เลยซื้อมาสองหน่วย ที่สำคัญอิ่มนานอิ่มโดน เผ็ดจังสีขัว ใส่กระเทียม ใส่น้ำปลาแดกเหยาะผงชูรสข้าวเหนียวปั่น จ้ำเนาะ พริกนี่ไหม ไปซื้อของร้านแขก มันสิมีแนวแปลกๆเรื่อยๆหรอกแต่ว่าบ่ค่อยได้ไป เพราะจะได้ไปอาทิตย์นี้ละ เพราะเนี่ยเขาไปธุระในเมืองก็ได้เพิ่นแวะให้ ก็เลยได้บักพริกมา ไปจนแขกที่ขายของให้แม่น้อยจนจำแม่น้อย จนห้องนะอ้าวเธอหายไปไหนมา ทำไมฉันไม่เห็นหน้าเธอเลย ฉันก็อยู่นี่แหละแต่ฉันไม่ค่อยได้เข้าในเมือง ฉันก็เลยไม่ได้มาซื้อของร้านเธอ ฉันนึกว่าเธอกลับไปเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าปกติไม่ได้เข้าไปไม่ได้ซื้อยาสูบทุละสิบซอง ซื้อผักซื้อนั่นซื้อนี่ ข้อยจำแม่น้อยได้ญ้อนซื้อยาสูบ <laughs> มันซื้อยาสูบเทื่อละสิบซอง ซื้อให้พ่อใหญ่เนาะ เธอไม่อยู่ไม่มีใครมาพูดว่า เอายาสูบสิบซองเอายาสูบสิบซองเออเดี๋ยวฉันกลับมาหน้าหนาวฉันกลับมาหาเธอคือเก่าล่ะว่าซั่นน่ะ หน้าหนาวก็บ่ไปเด้ล่ะเรือก็ได้ เออไปซื้ออยู่ร้านแขกคือเก่า หิวคักคักว่ามันสิบ่อิ่ม กินบ่ได้มันขมมันไงอบใหม่โพดตัวนี้โอเคอยู่ กินหมดก้อนเดียวอิ่มแล้ว สิใส่ตู้ไว้ตัวนี้สิเอาถิ่มซะมันอบโดนโพดมันใหม่ มันขมใส่มันขม นี่ก็สิใส่ตู้ไว้ มื้ออื่นอาจสิกินบักอื้อกับใส่กรอกหมดมื้อก็คือจบนะคะ ไม่น่ากินข้าวคาบเดียวจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า